สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมวัยรุ่นทำมาหากินนะครับผมตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงสวนนะครับผม วันนี้จะเอาวัวขึ้นรถนะครับผมอันนี้ไปส่งให้ลูกค้านะครับผมนี่ สองตัวนี้นะครับ คู่แม่ลูกนะครับผม เดี๋ยวมาให้ดู นี่นะครับผม คู่แม่ลูกนะครับสวยๆเชื่องๆเลยนะครับผม จะเอาไปส่งให้กับลูกค้านะครับ
ได้ได้ แล้วแล้วก็น้อย ที่ประตูนี่
อ่า มันมาอยู่บ้านใหม่
เองแดง ยายกันกันยาแล้วแล้วกันยากันน้อง
เหี่ยว
น้องเอียก กันยาแล้วกันยาแล้วน้อยกันยาแล้ว ยังเลี้ยงแต่หน้ายุ่งมือ กันยาแล้วกันยาแล้ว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 ขึ้นรถกันยาไอ้ กันยาเนอกันยาน้อยเนอ
ไป
มามากันยาหน้าแล้ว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 กันยาแล้ว แล้ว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 เอา
ไป
กันยาแล้ว กันยาแล้วกันยาแล้ว มากันยากับแม่มาเร็ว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  กันยากับแม่เนออันแน่เนอ
เชื่องมากนะครับผม
ขึ้นมากับแม่เนอขึ้นแล้วขึ้นรถแล้วขึ้นยากับแม่แล้ว หมด หมดอยู่อ้อยก่อนกัน เร็ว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  เร็วเร็วเร็วกันยากับแม่เนอ มาเร็วเร็วเร็ว เร็วแล้วกับแม่เร็ว กันยากันยาเร็วเร็วเร็ว โอ้ยเองแน่นถูกเลี้ยงหมู กันยาเร็วอันเนอกันยาเนอ
ไปสิกันหมูอยู่
โอ้ยชักน้ำปง
นะครับตอนนี้ก็จับเรียบร้อยนะครับคู่นี้เอาไปส่งให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยว ลูกค้าคนนี้เขาอยู่ที่อะไรวะจำชื่อไม่ได้ แถวแถวเวียงชัยนะครับผมเดี๋ยวเอาไปส่งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารนะเขาจะไปเลี้ยงที่ร้านอาหารของเขายังไงก็ฝากติดตามนะวัยรุ่นทำมาหากินเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไปด้วยนะครับผมเราไปเจอกันที่นู่นเนาะไปเตรียมตัวเดินทางได้
ที่เบ็ดก็ยี่อ่ะ
ตอนนี้เราแวะมาเติมน้ำมันนะครับผม คนที่ไปกับผมวันนี้ก็จะเป็นแม่นะครับ ให้ลงไม่ยอมลงนะครับ ไล่ลงจากรถแล้วไม่ยอมลง ชอบนะอยากไป ตอนนี้ก็อยู่ที่ปตท นะครับผม เติมน้ำมันเสร็จเราก็จะยาวกันเลยนะครับผม มาถึงแล้วนะครับ
แน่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 
ตรงนั้นจมน้ำตายไปแล้ว ไปลงไปในร่องแล้ว เราช่วยทันไม่อะไร รู้ทีเราไปรอแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาไว้ตรงล้อมรั้วครับข้างหลัง
ไปกินหญ้าเนอะกินหญ้าเนอะ <laughs> ไปกินหญ้าเนอะไปลูกไปกินหญ้าเนอะ ไปกินหญ้ากับแม่เนอะ กินหญ้ากับแม่เนอะ แล้วกันอันนี้กันรักรั่วนะกะ
แถวนั้นแหละครับแถวนั้นแหละ
เออแล้วนั่นนี่
ให้มันเดินกินหญ้าแบบนั้นไปก่อน
เออโอ้อยากกินหญ้าหัน <laughs> เออไอ้นายเออไอ้น้อย อย่าเพ่นเนอะกินหญ้าเพ่นเนอะไอ้น้อยเนอะ
เดี๋ยวแกจะมาจ่ายเองใช่ไหมครับพี่
เองเนี่ย
เขาน่าจะโอน
อ๋อครับผม
เดี๋ยวผมโทรบอกเขาแป๊บนึง
ครับผม
เองนี่
นี่นะครับ มาถึงบ้านใหม่แล้วมันก็ซัดหญ้าเลยครับผม นี่นะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเลี้ยงดูนะครับ ที่นี่เป็นร้านกาแฟเพื่อคุณนะครับผมนี่ เขาจะทำเป็น มีต้นกัญชาด้วยนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยเขาทำต้นกัญชา มีโรงกัญชาข้างๆก็มีทุ่งนานะครับ ที่นี่ สุดยอดเลยครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการเลี้ยงดูของวันนี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เนี่ยบรรยากาศรอบๆว้ายมีตัวนั้นวิ่งมาหาแล้ว ไว้เจอกันขอบคุณครับตอนนี้ก็ส่งคู่แม่ลูกเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาซื้ออีกสองตัวนะครับผมพอดีผมเห็นในกลุ่มเขาโพสต์ขายพอดีครับก็เลยมาจะมาซื้อ แถวแม่ข้าวต้มนี่นะครับผม จะซื้อกลับบ้านจะได้เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม ตอนนี้ก็รอเขามารับนะเพราะมาหลงทางนะครับมาจอดหน้าวัด เดี๋ยวรอเขามาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับสองตัวเนี้ยสวยครับผม เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับครับผมตอนนี้ก็ถึงห้องแล้ว <laughs> สวยนะครับเฮ้ยมันมันมันเชื่องเนี่ยเราเล่นได้เนี่ย ทรงบึกบึนนะครับผม ตอนนี้เอาไปไว้เฝ้า
นี่ยัง นี่
สกุณาฟาร์มนะครับ ตัวนี้กลัว
<laughs>
<laughs> ดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอพี่เขามาฉีดยาให้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมอยู่กับผมก็อยู่กับวัวอยู่กับควายเนี่ยนะครับหมูหมากาไก่ครับผม เดี๋ยวรอพี่เขามาฉีดยาเสร็จผมเอาขึ้นรถเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับผม กดปุ่มยิ้มนี่